สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่กับผมฟิลฟิล PARINYA กันอีกแล้วนะครับและวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูว่าในอัปเดตที่ ยี่สิบ อาวุธทั้งหมดในโลกที่สองเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะพากันไปดูนะครับก่อนอื่นทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วไปดูกันเลย let's go อาวุธชิ้นแรกของเรานะคะชื่ออาวุธว่าซาดีนะครับผมอาวุธชิ้นนี้บอกได้เลยว่าในเวอร์ชันเก่าของเรานะมีการสลับแดงขาวเหลืองนะครับผมค่อนข้างที่จะดูเท่ในระดับหนึ่งอยู่นะครับและในเวอร์ชันใหม่ของเขามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้โฉมงามมากขึ้นดูเป็นซามูไรมากขึ้นนะครับผมก็ยังมีสีขาวสีแดงสีทองที่ยังอยู่ในดาบอยู่นะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะครับอาวุธชิ้นต่อไปนะครับชื่อวันโดเป็นดาบซามูไรเช่นกันนะครับแต่ตัวนี้นะค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียดของสียังเหมือนคงเดิมนะครับมีสีขาวสีทองสีดำนะครับผมนะรายละเอียดค่อนข้างที่จะคงเดิมแต่ปรับเปลี่ยนรูปแบบให้โฉมงามดูหรูหราและเป็นซามูไรมากขึ้นเหมือนตัวดาบที่แล้วเลยนะครับผมนะสวยจริงๆเลยอาวุธชิ้นต่อไปของเราชื่อว่าชิซุยนะครับผมนะอาวุธชิ้นนี้เนี่ยเป็นอาวุธที่บอกได้เลยว่าโซโลได้เอามาจากกับนักรบดาบชนหนึ่งนะครับผมนะเป็นดาบที่ดูเท่มากๆเลยนะครับและดาบอันนี้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ค่อนข้างที่จะดูสวยงามกว่าเดิมนะตรงขอบดาบของเขาก็จะมีรูปเป็นปีกค้างคาวหรือปีกมังกรด้วยนะครับทุกคนดูเท่จริงๆเลยนะครับอาวุธชิ้นต่อไปของเราชื่อว่า Long Sword หรือดาบยาวนั่นเองครับในตัวดาบยาวตัวนี้ค่อนข้างที่จะออกแบบคล้ายๆกับอันเดิมนะครับแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมของโครงดาบนิดหน่อยนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามีความสวยงามยิ่งขึ้นนะครับผมนะแต่ว่ายังมีสีที่ยังเป็นสีเดิมอยู่นะครับมีสีเงินแล้วก็สีทองแล้วก็สีเขียวนะครับอยู่ในดาบนะครับผมนะค่อนข้างที่ดูสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับอาวุธชิ้นต่อไปของเรานะครับ Gravity Crane นะครับผมอาวุธดาบชิ้นนี้บอกได้เลยว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรไม่มากนะครับสียังคงเดิมอยู่นะมีสีน้ำตาลทองแล้วก็เงินนะครับผมนะแต่ออกแบบให้ดูโครงเนี่ยคล้ายๆกับอันเก่านะครับผมนะแต่ก็อาจจะดูเฉียบคมมากขึ้นนะครับดูหรูหรามากขึ้นนะครับผมอาวุธของเราชิ้นต่อไปนะคือ G นะครับผมอาวุธชิ้นนี้บอกเลยเหมือนกระบองไม้จริงๆนะครับผมแต่ว่ารูปทรงนั้นจะเป็นมีดดาบหรือซอสนั่นเองนะครับผมมีการปรับเปลี่ยนอะไรเล็กน้อยแต่ยังคงสีเดิมอยู่นะครับผมนะมีความเฉียบคมและสวยงามหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับผมชื่อดาบชิ้นต่อไปของเราชื่อว่าโคโค่นะครับผมดาบซามูไรชิ้นนี้บอกได้เลยว่าเวอร์ชันเก่าผมว่ามันก็สวยงามแล้วแต่พอมาดูเวอร์ชั่นใหม่นี่ยิ่งสวยงามกว่านะครับมีการปรับรูปแบบแบบเฉียบคมนะ ดาบซามูไรอันนี้นะฮะดูเท่จริงๆเลยนะครับอาวุธชิ้นต่อไปของเรานะคะชื่อ Midnight Blade นะครับทุกคนดูเวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่ของเขาค่อนข้างที่จะไม่แตกต่างกันเลยนะครับส่วนตัวของผมนะรู้สึกว่าชอบเวอร์ชันเก่ามากกว่าเพราะมีความใหญ่โตมโหฬารมากกว่านะครับดูเป็นดาบเทพพิทักษ์มากกว่านะครับสำหรับอันใหม่เนี่ยรู้สึกว่ามันดูเล็กไปหน่อยนะสำหรับผมนะมันดูผอมมันดูเล็กไปหน่อยรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างนะฮะทุกคนคิดว่ายังไงก็ฝากคอมเมนต์กันมาบอกนะครับอาวุธชิ้นต่อไปของเรานะฮะชื่อว่าเรนโกคุดาบแดงพิฆาตอสูรตัวนี้นะครับผมนะบอกได้เลยว่าเวอร์ชั่นใหม่ของเขานะเป็นดาบซามูไรที่จะฝ่าฟันให้มีสายเลือดอย่างกับดาบสีแดงของเขาแน่นอนนะครับผมนะผมค่อนข้างที่จะชอบเวอร์ชันเก่าของเขาอยู่แล้วนะยิ่งเวอร์ชันใหม่ของเขายิ่งดูเท่ดูน่าใช้มากขึ้นเลยทีเดียวนะครับทุกคนอาวุธชิ้นต่อไปของเราเป็นโพ วี ทู นะครับทุกคนบอกได้เลยว่าเป็นอาวุธชิ้นเดียวนะที่ผมรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะที่สุดนะครับผมนะเพราะว่าในเวอร์ชันเก่าของเขานี่ทำออกมาได้ไม่สวยเลยนะครับแย่มากๆนะครับผมนะแต่เวอร์ชันใหม่ของเขานี่ออกแบบมาได้สวยหรูน่าใช้มากขึ้นมากเลยนะครับผมนะมีการปรับเปลี่ยนสีเยอะขึ้นนะครับจากที่เป็นสีฟ้านะครับเป็นดาบสีฟ้าตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเงินกับทองนะครับผมทุกคนดูสวยงามมากเลยนะครับอาวุธชิ้นต่อไปของเรานะครับชื่อว่า Dragon Triad นะครับผมอาวุธชิ้นนี้ค่อนข้างจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ของมีดนะครับจากมีดที่เป็นสีฟ้าตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเงินนะครับผมนะส่วนด้ามปีกข้างล่างของเขาก็เปลี่ยนมาเป็นสีแดงนะทมิฬนะฮะบวกกับสีดำเข้าไปด้วยอ่ะดูน่าเกรงขามมากขึ้นสำหรับเวอร์ชันนี้ผมบอกได้เลยว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยรู้สึกสวยงามมากกว่าเวอร์ชันเก่าเยอะเลยนะครับและนี่ก็คืออาวุธทั้งหมดในโลกที่สองที่จะมีการอัปเดตใหม่ในอัปเดตที่ ยี่สิบ ของ Blox Fruits ครับทุกคนถือว่ามีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับทุกคนชอบอาวุธชิ้นไหนหรือว่าอะไรเป็นพิเศษนะครับผมฝากคอมเมนต์กันมาบอกกันด้วยนะครับและใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะใครที่กำลังตามหาผลปีศาจเทพๆตึงๆนี้ก็ไปใช้บริการได้ที่ Legend Land มีให้สุ่มผลปีศาจอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกัน